2 เทคนิคง่ายๆช่วยเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอของเราครับ เพื่อนๆมีคลิป mass หรือว่าคลิปนางฟ้าของแต่ละคนบ้างไหมครับ หรือว่าใครที่ไม่มีคลิป mass นะครับ แต่ก็เป็นวิธีที่สามารถทำให้ยอดวิวคลิปเก่าๆเพิ่มขึ้นได้ครับ วิธีแรกการตอบกลับด้วยวิดีโอครับ แค่เราเลือกคอมเมนต์ที่เราต้องการตอบกลับครับ หลังจากนั้นกดปุ่มคลิปวิดีโอตรงคอมเมนต์ครับ แล้วเราก็ถ่ายวิดีโอหรือว่าเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการตอบกลับครับ การตอบกลับแบบคลิปวิดีโอมันก็จะช่วยให้คนเนี่ยสนใจคุณมากขึ้น เรายังสามารถตอบกลับคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอของคนอื่นได้ด้วย วิธีที่ 2 ก่อนอัปโหลดคลิปวิดีโอ ให้เรากดอ้างอิงถึงคลิปวิดีโอที่เราเคยอัปโหลดไปก่อนหน้าครับ แค่กดปุ่มคำว่าวิดีโอตรงใต้แคปชั่นครับ หลังจากนั้นเลือกวิดีโอที่เราต้องการจะอ้างอิงถึงครับ เมื่อเรากดอัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับ คนที่มาดูคลิปของเราก็สามารถกลับไปดูคลิปต่างๆ ที่เราเคยอ้างอิงถึงได้ ผ่านแคปชั่นใต้คลิปแบบนี้ได้เลยครับ แค่ใช้ 2 วิธีนี้ก็ทำให้ยอดวิวของเราเพิ่มมากขึ้นแล้ว ยิ่งใครมีคลิป mass นะครับ ให้รีบตอบกลับด้วยคลิปวิดีโอ หรือว่ากดอ้างอิงถึงคลิปแบบนี้ ก็ช่วยทำให้ยอดวิวคลิปเก่าๆของเราเพิ่มมากขึ้นครับ ใครชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ